จักจั่น-อคัมย์สิริค่ะ สัญญาจะดูแลเควัฒนา บอกแม่สามีไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้เนี่ยได้ใช้ชีวิตครอบครัว แบบฉันสามีภรรยาแล้วนะคะ ระหว่างจักจั่นกับเควัฒนา ทั้งสองคนจัดพิธีวิวาห์กันชื่นมื่นเท่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆ รวมถึงครอบครัวทั้งสองฝ่ายที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน ล่าสุดมีรายงานให้เกิดเรื่องเศร้าภายในครอบครัวเพราะสูญเสียคุณแม่ของสามีอย่างเควัฒนา ได้ออกมาโพสต์ว่าสุดอาลัยคุณแม่สามีหลับให้สบายนะคะหม่ามีหนูจะดูแลเคให้ดีที่สุด ยี่สิบสองจุดศูนย์สองจุดสองพันยี่สิบสอง เวลาต่อมาเนี่ยเพื่อนพ้องในวงการก็ต่างเข้าไปแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ